รูปบนนั้นน่าจะสามแชมป์รูปล่างนี้น่าจะไม่ได้แชมป์มาแล้วสี่สิบกว่าปี
นี่ผมไม่ลงสีเลยนะเนี่ย
โคตรกดดันเวลาวาดต่อเค้ก
ผัวกับเมียไอ้บนหัว อย่าเข้ามานะยา ฉันเตะจริงนะ ไปครับ วาดสัตว์นะครับผม
เฮ้ยผมเอาฟีนิกซ์ดีกว่าฟีนิกซ์น่าจะง่ายกว่าปะ
อะไรก็ได้
ทำไมต้องตั้งใจกันขนาดนี้
เงียบกริบเลยวะ
เงียบกิ๊บ
เฮ้ยฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ผมเป็นไง
ก็อดซิลล่าเหรอ
ใช่ก็
นี่ดูผมตั้งใจมากรูปนี้
ของพ่อบ้านนะ
อะไรเนี่ย
ฟีนิกซ์ไงฟีนิกซ์
คุณนึกว่าหงแดงในเบเบด
ฟีนิกซ์นิดๆน่ะแต่ว่ามันเหมือนนกกระจอกไปแล้ว
นี่แหละ
เฮ้ยมีคนแก้ว่ะมีคนแก้ว่ะ
ของจริงอันนี้
ไก่ไก่แล้วฟีนิกซ์กูกลายเป็นไก่แล้ว
ผมไม่เกี่ยว
รูปบนนั้นน่าจะสามแชมป์รูปล่างนี้น่าจะไม่ได้แชมป์มาแล้วสี่สิบกว่าปี
ฟีนิกซ์กูจบแล้ว
มึงแค่อะไรรู้ว่าหู
กลายเป็นไก่ย่างห้าดาวลูกเพจกูบอก
คนแก้งานคือแลมตันนะดูดี
ไงครับตั้นแก้งานเป็นไง
รู้เลยมันคืออะไร
กลายเป็นลูกเจี๊ยบเลยจ้ะกลายเป็นลูกเจี๊ยบเลย
คือเป็ดเดย์
นี่ไงกลายเป็น
รูปไอเคอ่ะยิงนำไป สองศูนย์ ส่วนรูปด้านล่างนี่เขายิงแซงไป ห้าสอง สัตว์ของพี่จูลี่ก็คือ
พ่อบ้านต่อได้จบแล้ว นี่ไง
ได้อยู่ใส่หมวกให้ด้วยเห็นเปล่า
เวลา
เวลาโคตรเยอะ
คือกูจำไม่ได้กูวาดไปแล้วกูก็จำไม่ได้
แล้วพี่ไว้ไปว่าเขาเมื่อกี้ไม่ต่างกันเลยลูก
ผม
ไปจากโรงเรียนเดียวกันเลยอ่ะรูปของรูปเลย
ไม่ใช่ผม
หายปลาเข็มกลายเป็นปลาเข็มไปแล้วมาในจบ
เห็นไหมว่าว่าไม่สวยก็เลยเป็นปลาวาฬ
ไปปลาวานเลย
คาดหวังกับเขามากเลยคนนี้แลมตัน
กลายปลากิม
มาครับเผื่อวิกล้องคือสัตว์ในตำนานอะไร
พี่ก้องนะครับ
โอ้ตำนานจริงด้วย
วัดเป็นการ์ตูนคิดเป็นอะไรกันเนี่ย
พี่ก้องพี่ก้องมันเป็นตำนานมากี่ปีแล้วไอสัตว์ตัวเนี้ย
แปด
ฮะ แต่ทำไมผมไม่ได้ตัวนี้วะ
บอกเลยว่ากูทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น
เอ้ยกูว่าแล้วมีคนแก้ให้ ควายอะไรมันมีโพเดียมวะ
ไอ้กูขอข้าวหมูแดงนะกูขอข้าวหมูแดงนะ ข้าวมันไก่
ควายตั้งอยู่บน
หนูไม่ได้คิดว่ามันเป็นควายเลยอ่ะ
อ้าวชิบหาย โอ้น่ารักเชียววาดเป็นน่ารักเชียว
ใครเอาไปเอาไปเล่นบนโพเดียม
อ่าปลาหมึก
ไม่เคยวาดหมึกเลยอ่ะ
เออมีแสงเงาเข้าที่หัวด้วย เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวดูกลายเป็นเอเลี่ยน
อุ้ยน่ารักอ่ะกูแล้วดิกูแล้วดิกูแล้วดิ
อย่าทำเละรู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไร ที่หลังจะชวนพ่อบ้าน
แล้วหนูได้รูปนี้
เวลามันน้อย
ไม่ต้องเลยพ่อบ้านไม่ต้องเลย
ก็ว่าอยู่ไม่เคยวาดมาก่อนเลย
ไอ้เคไอ้เค
แต่ว่าเจ้านี่น่ะมันคือปืนใหญ่ดีโออาร์มสตรองไซโคลนเจ็ตอาร์มสตรองยังไงเล่า
อ๋อกอซิล่าเหรอ
โคตรซวยเลยมึงพี่ไวต่อมึงอ่ะ
นี่เหมือนจริงบอกเลยเหมือนจะ
แทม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 
เอ้ยก็เหมือนเอ้ยก็เหมือนอยู่เหมือนอยู่
จบตรงนี้แหละ
ของสวย
เท่เป็นกอซิล่าน่ารัก
กอซิล่ากลายเป็นไดโนเสาร์แล้วชิบหาย
ด้านบน rate rate สิบแปดบวกด้านล่างนี่แบบเด็ด rate kid เลย ได้เด็กดูได้
คือมันมันก็ยังมีความเป็นกอซิล่าอยู่นะแต่มันเหมือนไดโนเสาร์แล้วอะ นี่ไงนี่ไงไปไดโนเสาร์แล้ว นี่ไงกลายเป็นกองแล้วใช่ไหม
กลายเป็นหมาพ่อบ้าน
เรียบร้อย
หมาชัวร์พ่อบ้านหมาชัวร์
มันอะไรเนี่ย
เหมือนแล้ว
ไม่ใช่เดือนไปแล้วน้องแฟร์จะกู้กลับมาเป็นกอซิล่าได้
ไม่ยานหลุดออกไปแล้ว
กลายเป็นน้ำน้ำเชื้ออะไร
รูปร่างเป็นลูกก็อดซิลล่าด้านล่างอ่ะส่วนส่วนลงมาเรื่อยๆนี่กลายเป็นสเปิร์ม
สเปิร์ม
วิวัฒนาการของก็อดซิลล่า
อ้าว
นี่ผมไม่ลงสีเลยนะเนี่ย
คนกดดันเวลาวาดต่อเค้ก
ผัวกับเมียไอ้บนผัว อย่าเข้ามานะยา เตะจริงนะ
เหนื่อยเหนื่อย นี่นี่นี่กูแก้ให้กินพืชกินพืชแก้ให้เลยกินพืช เอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ยีราฟปะเนี่ยยีราฟยีราฟ
ไดโนเสาร์ใน Toy Story
เออจริงด้วย
เออเหมือนเหมือนเหมือน
นี่คือใช่
ดูดิดู อย่างเท่อันนี้อะไร สงสารไอ้เคใหญ่เลยแล้วดูมันวาดด้วยมีกงมีกล้ามมีอะไรแบบออกมานะกล้ามขานะ
เจอพี่จูนเส้นเดียวไปเป็นไง
ฝากกดไลค์กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream สองทุ่มทุกวันเลย